ยามไปเที่ยวกับไปอยู่ ยามอยู่บ้านเฮ็ดเวียกกะเฮ็ดบ่แม่นว่าบ่เฮ็ด <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการ ชีวิตจริงที่ต่างแดนของคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีไม่ได้พาไปเที่ยวค่ะ คุณรตีติดภารกิจ ต้องทำงานบ้านนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> อยู่ต่อหน้านี่แหละค่ะ ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ภาพลวงตานะคะ คือภาพจริงค่ะ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาก็ ทำภารกิจส่วนตัวเสร็จนะคะ รับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ เปลี่ยนเครื่องนอนค่ะนะคะ ปลอกหมอนผ้าห่มผ้าปูที่นอนเปลี่ยนใหม่หมดนะคะ แล้วก็เอาอันเก่าไปซัก ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวในห้องน้ำ ผ้าที่ใช้ในห้องน้ำผ้าที่ใช้ในครัว เก็บลงไปซักหมดเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันทำความสะอาด เปลี่ยนใหม่นะคะ ทำสัปดาห์ละครั้งค่ะเรื่องอที่ซักเครื่องนอนผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวผ้าในครัวผ้าอะไรต่างๆนะคะที่เราใช้ ก็เปลี่ยนสัปดาห์ละครั้งส่วนซักผ้ารีดผ้านี่ก็คือ จะซักเสื้อผ้าที่เราใส่นี่ก็คือซักสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ ส่วนการรีดเนี่ยก็แล้วแต่อารมณ์ <laughs> นะคะ แล้ววันนี้ก็คือวันทำงานจริงๆค่ะ อย่าว่าเด้ออย่าว่าบ่มีเวียกเด้อ อย่าว่าแต่หาเลาะหาเที่ยวเด้อ งานมีเวียกก็มีก็ฮู้จักเฮ็ดอยู่ก็เฮ็ดเป็นอยู่ <laughs> นะคะ นี่แหละค่ะก็คืองานที่ทำ นะคะ หลายคนถามว่า เฮ็ดเวียกเป็นบ่ <laughs> เฮ็ดกับข้าวเป็นบ่ ตอบว่า เป็นค่ะเป็นทุกอย่างค่ะ งานบ้านก็ทำเป็น กับข้าวก็ทำเป็นความสะอาดอะไรต่างๆทำเป็นหมดนั่นแหละค่ะนะคะ สำคัญว่าอยากจะทำไหม <laughs> แต่ต้องทำอะค่ะเพราะว่าต้องช่วยตัวเองอยู่คนเดียวนะคะดูแลตัวเองดูแลคนข้างเคียง ก็ต้องทำ อย่างอยู่เยอรมันเนี่ย ถามว่าต้องทำกับข้าวไหมต้องทำอาหาร กินเองไหมทำค่ะนะคะ ทำอร่อยไม่อร่อยก็ทำก็กินเองทำเองกินเองอร่อยเอง บ่เกี่ยวกับไผ <laughs> จะทำให้คนอื่นกินนี่ก็ไม่ค่อยทำค่ะเพราะว่า กลัวไม่ถูกปากคนอื่น ถือปากเจ้าของคำว่าถือปากผู้อื่น <laughs> คนที่ติดกินอาหารอร่อยรสชาติอร่อยนี่ก็บางทีมากินอาหารฝีมือเราอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะไม่ถูกปากประมาณนี้นะคะ ก็ คือทำกินเองอะนะคะ อยากกินอะไรก็ทำเองแต่ส่วนมาก จะทำง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยาก แล้วก็ถามว่าชอบอาหารฝรั่งไหม <laughs> อาหารฝรั่งบ่ ขนมปังบ่ <laughs> มักบ่ ตอบเลยค่ะว่าเป็นทางเลือกสุดท้าย เป็นช้อยสุดท้ายสำหรับคุณรตีค่ะนะคะ เอาเดี๋ยวนั่งมักกินหยังขันสั่นขันว่ามักกินอาหารฝรั่ง <laughs> มาอยู่เมืองนอกมีสามีฝรั่งมีแฟนฝรั่งทำไมไม่ชอบอาหารฝรั่งล่ะคะ <laughs> หลายคนก็ถามอยู่ค่ะ แต่คุณรตีก็บอกว่า เออ จัก ข่อยเป็นลูกอีสาน <laughs> ชอบอาหารอีสานที่หนึ่งค่ะ นะคะ ส่วนอาหารอื่นๆหรืออาหารภาคอื่นๆเนี่ยเป็นช้อยต่อไปนะคะเป็นรองลงมาแต่ชอบอาหารอีสานเป็นอันดับหนึ่ง ข้าวเหนียวแล้วก็อาหารประเภทอ่อมประเภทนึ่งปลาแจวหรือว่าประเภท ซุปทั้งหลายแหล่ <laughs> แต่ไม่ใช่ซุปฝรั่งนะคะเป็นซุปไทย ซุปหน่อไม้ ซุปแตงซุปเห็ดโอ้ย แซ่บคัก <laughs> นะคะ เออ นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนของคุณรตี กิจวัตรประจำวันกิจวัตรประจำสัปดาห์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ คือมีวันที่ต้องทำงานบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ต้องทำอะค่ะทำเองนะคะไม่ใช่ว่าอยู่เป็นมาดามแล้วมี คนมาทำให้หรือจ้างคนมาทำไม่มีค่ะไม่มี อยู่เยอรมันนี่คือ เป็น คนใช้ตัวเองอะค่ะ <laughs> นะคะ คือทำเองทุกอย่างบางคนเนี่ยพอเห็นตัวเองอยู่เมืองไทยเนี่ย <laughs> เอ้าเป็นภาพลวงตาบ่นี่ อยู่เยอรมันฉันเป็นอีกแบบหนึ่งด้วยนี่ มาอยู่เมืองไทยฉันก็เป็นอีกแบบหนึ่งด้วยนี่ ไม่ใช่หรอกค่ะ อันนี้พูดเล่นๆ พูดหยอกๆกัน คุณรตีก็คือคุณรตีนี่แหละค่ะ อยู่เมืองไทยก็เป็นอย่างนี้นะคะ ซักผ้าเอง รีดผ้าเอง ทำความสะอาดเองทั้งหมด อยู่เยอรมันก็ทำเองทั้งหมดนะคะ ไม่ได้จ้างแม่บ้าน ไม่ได้จ้างใครมาทำหรอกค่ะ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือชีวิตจริงนะคะ เราไม่ได้มีงานเยอะแยะขนาดว่าต้องจ้างคนมาทำนะคะ ว่างงานจังอย่างนี้ เป็นสวเนาะ บ่มีเวียก เกษียณแล้วนะคะ ก็ชีวิตก็จะเงียบเหงาอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ นะคะ ทั้งตึกนี้ เอ่อ มีทั้งหมดอยู่ห้าชั้นนะคะ เราอยู่ชั้นที่สาม แต่ช่วงกลางวันในวันทำงานเนี่ยจะเงียบสงบเลยค่ะ <laughs> เหมือนมีเราอยู่คนเดียวในตึกนี้เลย เพราะว่าคนส่วนมากเขาไปทำงานกัน น่าจะมีเราที่เป็นสวอยู่บ้าน <laughs> นะคะ เออค่ะ อันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เอามาให้เห็นคือภาพจริงชีวิตจริง ไม่ใช่ภาพลวงตานะคะ เป็นภาพจริงๆ เหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณรตีที่อยู่ต่างแดนนะคะ ผู้ลางคนบอกว่าหาแฟนให้แน่ หาผัวฝรั่งให้แน่ หารวยๆเด้อ สิไปหาใส่ละจ้า เจ้าของก็หาบ่ได้อยู่ อยู่ในดงมันแท้ๆยังบ่มีผู้มาให้หาอยู่ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็คุยกันสัพเพเหระนะคะ ไม่เป็นเรื่องเป็นราวค่ะ แต่ให้ดูแค่ชีวิตบางส่วนบางตอนของคุณรตีที่อยู่ต่างแดนนะคะ ที่อยู่ประเทศเยอรมนีนี่แหละค่ะ <laughs> ไม่ใช่ภาพลวงตาค่ะ นี่คือชีวิตจริงที่ต่างแดนของคุณรตีนะคะ